ต่อให้สิบตัวก็ยังได้ มามาสวัสดีค่ะพี่ขวัญแคซี่ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในเกมมายคราฟไม่ได้ใช่ไหมค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับพี่พีโอเคโอเคค่ะ โอ้ยพี่มาโดนนั้นเขาทำไม พี่ทำไมเธอหน้าตาเปลี่ยนไป <laughs> โอ้ยตีเขาทำไมเนี่ยโถเอ้ยโอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่น Minecraft แต่ว่าแร่ทุกอย่างนะคะ จะ drop ของ OP ค่ะ อู้ต้องลองเลยทุกคนไหนอ่ามีคนหิวโอเค เราจะให้ที่ขุดนะคะทุกคนแล้วก็ให้อ่ะโอ้ยโดนแย่งอาหารนี่แหละ ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs>
ผมแย่งมาแล้วล่ะโอเคโอเคโอเคค่ะทุกคนการแข่งขันของเรานะคะ
ได้กินไปอันหนึ่ง
จะมีทั้งหมดสองรอบนะคะ รอบแรกนะคะก็คือแข่งนับแร่ต่างๆนะคะ ก็จะมีเพชรทอง iron emerald นะคะ แต่ว่าเราจะนับเป็นจำนวนนะคะ ใครมีจำนวนเยอะกว่าก็จะเป็นผู้ชนะนั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะให้เวลาในการหาแร่นะคะ ทั้งหมด สิบห้า นาทีนั่นเองค่ะ ส่วนรอบที่สองนะคะ จะเป็นการแข่งต่อสู้ค่ะทุกคน แต่ว่าเรานะคะจะมาต่อสู้กับ Wither ค่ะ ก็ถ้าเกิดสู้ได้นะคะ มีชีวิตรอดนะคะ ก็จะเป็นผู้ชนะนะคะ ส่วนถ้าเกิดตายนะคะ ก็จะแพ้นั่นเองค่ะ โอเค พร้อมเปล่า เย้ยเขาเจ็บ
พร้อม
เธอจะมาตีให้เขาเจ็บทำไมเนี่ย เดินมานี่เดินมานี่ มันมีถ้ำอยู่ตรงนี้
ไหน
โอ้ย ตรงนี้
อ๋อ ตอนนั้นนั่นเองนะ
อ้าย
อา <laughs>
ตีเขาลงมาทำไมโห โอเคเธอพร้อมยังเขาจะจับเวลาสิบห้านาทีแล้วข้างล่างคือเขาบอกเลยว่ามี monster ด้วยนะ <laughs> โอเคสามสองหนึ่งเริ่มได้จ้า
พร้อมแล้ว
ไปแล้วทุกคนขุดถ่านก่อนเลยขอบคุณที่ตีเขาลงมานะ อุ้ยมาถึงเขาก็ได้แบบ แร่เพียบเลยอ่ะ
โอ๊ยเค้กของเขา
ของเธอก็ของเธอสิแต่ตอนนี้เขาจะตายแล้วไอ้ไอ้บ้านี่โหใส่ชุดก่อนเลยจังหวะนี้ทุกคนดูดิขุดถ่านแต่ก็ยังได้ของ OP อ่ะเฮ้ยแย่งเขาได้ไงไปแล้วไปดีกว่าไปดีกว่า
โอ๊ย ของฉัน พี่ขวัญขโมยของพี่ได้ สอง อันแล้วอะทุกคน
เก๋าก่อโตดเก๋าก่อโตดเฮ้ยทุกคน
โคตรแย่เลย
ลงมาข้างล่างไม่เห็นอะไรเลยนี่เฮ้ยนี่ไงถ่านเจอถ่านแล้วก็ขุดสิครับผมอ้า ผมโดน
<laughs>
skeleton ยิงหัวแตกโอ้ยเสียเวลาไหมเนี่ยโอ้โห เอ้ามันก็ยังมีถ่านอยู่ทำไมเธอไม่ขุดให้มันหมดไปเนี่ย <laughs> เธอไม่เห็นหรอ
โอ๊ย
เขาว่าเราเปลี่ยนที่ขุดใหม่ดีกว่านะทุกคนมันมีที่ขุดเพชรให้ด้วยหุ้ยขุดขุดเร็วเพิ่มด้วยโอเคจัดไป
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
<laughs> เราจะไม่ปิด monster ให้ด้วยมีดาบก็สู้ไปนะ <laughs> โอ้ย
โอ๊ย
<laughs> เนี่ยทุกคนมันคือความมันของการแข่งขันรู้เปล่าว้ายอย่ามายุ่งกับหนูเด้อเฮ้ยทำไมเธอไม่ขุดถ่านตรงนี้ก็มีอ่ะเขาขุดก่อนละกันเอ้ยเอ้ยเอ้ยนายอ่ะนายคือใครนายมาได้ไงนี่แน่ขอตีหน่อยละกันอันนี้ดาบอะไรอ่ะโอเคดาบเพชรทุกคนเราต้องเก็บดาบเพชรไว้นะคะสำหรับการต่อสู้กับ
ไม่ได้เป็นคนเดิมเหรอ
Wither ของเรานั่นเองคือบอกเลยว่าน้องต้องโหดแน่ๆ
น้องต้องโหด
ใช่น้อง Wither ไงน้อง Wither เขาต้องโหดแน่เลยอุ้ยเขาแค่ขุดถ่านคือเขาก็แบบว่ารวยเกินอะโอ้โหทุกคนเก็บไม่หมดแล้วว่ะทำไงดีอ๋อต้องทิ้งของสินะอะไรบ้างก็ไม่รู้ขอเก็บแร่ก่อนแล้วกันแร่นี่ก็สำคัญนะทุกคนต้องเก็บแล้วก็ชุดใช่ป่ะเราจะต้องมีชุดแบบชุดเพชรอะอ่ามองไม่เห็นอะ
จริง
งั้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะเธอเธออยู่ไหนเธออยู่ไหน
อยู่ข้างล่าง
ไอ้ creeper ดีนะไม่โดนฉันน่ะ
<chuckles> ไปทำอะไร
มานี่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 แป๊บนึงหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนเขาหยุดขุดแล้วหยุดก่อน
อะไร
<laughs> บอกให้หยุดก่อนหยุดขุดเดี๋ยวนี้จะให้ยา night vision ไงเฮ้ยหยุดเลยนะหยุดขุดเลยนะยังขุดอีกตีมือแตกอะนะแปดนาทีเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วค่อยมาเจอกันอีกทีไปขุดต่อ
มันน่าโมโหจริงๆนะ
มันน่าโมโหมันน่าโมโหผู้ชายอะไรใช่
มันน่าโมโหเดียวขอเต็มเนี่ยแหละรำคาญ
<laughs> ของเต็มตัวไปหมดเหรอก็เลือกของที่ดีที่สุดสิมันก็จะเสียเวลาอย่างนี้แหละนะเพราะมันไม่มีที่ไปแล้วนั่นเนี่ยโอ้ยตรงนี้ถ่านเพียบเลยเราจะขุดตรงนี้แหละขอมาเลยโอ้ย
โคตรแย่อะที่ทีมมาขุดของเขาเราก็ไป
โอ้ย โอ้ย
แล้วก็มาเราก็ไปขุดที่ใหม่
เอ้าคนเรามันก็ต้องไปที่อื่นสิตรงนั้นมันไม่มีแล้วอ่ะอ่ะน่ะน่ะอันแน่อยากมาแย่งเขาละสิเอ้ดูดิดูดิขุดยับยับเลยขุดยับยับเลยคนเนี้ย
ยุ่ง
ยุ่งตีนะเดี๋ยวตีนะเอาไหมเดี๋ยวตีนะ
ยุ่งว่ะยุ่ง
ตีนะเอาไหมชุดป้องกัน Wither ทุกคนมันก็ protection ก็น่าจะได้ปะมันจะไหวไหมมันต้องเป็น projectile protection ปะเออใช่นี่ไงนี่ไงนี่ไง projectile protection
จิกแจปฏิจันน่ะ <laughs>
ใช่ projectile protection
ปฏิจจปฏิจัน
ใช่แล้วใช่แล้ว projectile protection น่ะ
ไม่มีแร่แล้วเหรอ
ไม่มีหรอแถวนี้ก็เยอะอยู่นะสาลี่โอ้ยเก็บไม่หมดแล้วอะไม่รู้จะเก็บอะไรแล้วเนี่ยทุกคนเก็บไปก่อนเก็บให้หมด
ปิดไปเลยได้ไหม monster เนี่ย
ไม่ได้มันจะไม่สนุกผมจะปิดแค่ตอนอยู่ข้างบนนะลงไปผมจะเปิดเหมือนเดิมไปกันต่อนะครับทุกคนเปิด monster แล้วก็เฮ้ยเคียวขุดหาแร่แล้วว่ะทุกคนไปเจอกันไปคนละฝั่งเลยแล้วกันพี่ว่าพี่ต้องเจอ ไม่ต้องเจออะไรก็ได้ตอนเนี้ยถ่านก็ได้ ถ่านก็ได้ครับ
ว้าว
ไม่เจอถ้ำเลยครับ
ว้า ว
อย่าบอกนะว่าเขาเจอเลวินน่ะอุ้ยผมเจอแร่ iron ขุดก่อนเลยแล้วกัน อย่าบอกนะว่าคุณเจอเลวินเหรอ ใช่ผมไม่โกงไปทางคุณหรอก ผมเป็นคนดีพอ ผมเป็นคนพอดี อุ้ยเจอถ่านทุกคน
ไม่ต้องพูด
เจอถ่านอะบอกเลยเอาถ่านมาเยอะเลยตอนเนี้ย อยากได้ถ่านเยอะๆ ขอเยอะๆ แค่ขุดถ่านก็คือแบบว่าเราก็ได้ของ OP แล้วอะ โหดเกิน ทุกคนดูดิ โหดเกิน โอ้โหของเพียบ ไอ้โอเค ผมจะเน้นเก็บแร่ก่อนเลยแล้วกันนะ ชุดช่างมัน
เสียใจด้วยนะหล่อน
เสียใจเพราะเธออยู่ในถ้ำหรอ ขอทีพีไปหาได้เปล่าคิดถึงสุดๆ
ไม่ต้องฉันรังเกียจฉันไม่คิดถึงและไม่รัก
<laughs> เอ้ยไม่รักด้วยอ่ะ คนพี่ พี่โดนพี่พีบอกไม่รัก พี่จะร้องไห้ พี่ร้องไห้อยู่ ไม่เจออะไรเลยเนี่ย เสียเวลาแล้วเนี่ยทุกคนคือแบบพี่แบบ ฮัลโหล ทำทำก็ไม่เจอ เฮ้ยได้ยินเสียงซอมบี้เหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งนาทีกว่าๆนะครับผม ถ้าคุณไม่รีบที่จะขุดแร่ในตอนนี้ คุณจะเป็นผู้แพ้นะครับผม เขา เขาแพ้แน่เลย ขอเยอะๆ ขอเยอะๆ โอ้ย
เราเจอเยอะจริงแต่มันเสียเวลาต้องมานั่งทิ้งของเนี่ย
เธอคิดว่าเธอเสียเวลาทิ้งของคนเดียวไง เขาก็ต้องเสียเวลาทิ้งของ แล้วเขาเนี่ยต้องขุดหาแร่ด้วยเนี่ย โอ้ my god โอ้ my god ตอนนี้เหมือนว่ายาของเราจะหมด แต่ไม่เป็นไรเราไม่เสกละ
นับจำนวนใช่ไหมไม่ได้นับไอ้นี่
ใช่นับจำนวนครับผม ใครจำนวนเยอะกว่าก็ชนะไปนะครับ ทำไมผมขุดขุดมาแล้วมันเป็นดินแล้วเนี่ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย อู้ โอเค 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 ผมกำลังจะตาบอด เพราะผมมองไม่เห็น มันมืดมากเลยนะที่เนี่ย โอ้ <laughs> หมดเวลาครับผม ไปละ ผมทำคิวขึ้นไปข้างบนนะจ๊ะ เจอกันข้างบนจ้ะ โอเคทุกคน เรามานับกันดีกว่าว่าแต่ละคนจะมีแร่จำนวนเท่าไหร่กันน่ะนะ ของผมมีเท่านี้ อู้อุ้ยใกล้เคียงนะทุกคน ใกล้เคียง แต่เราชนะหรือเปล่า เรา <gasps> ชนะแน่เลย
ชนะจะชนะนะ
เราชนะใช่ไหม เราจะเรียงให้มันดูง่ายๆ ก็คือเท่ากับว่าเธอมีสองแถว แต่เรามีสองแถวกับอีกสี่กอง และก็อีกที่เหลือ โอ้ยเขาชนะ เย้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  เย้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 นี่ขนาดเราไม่ได้เจอถ้ำแบบเธอนะ แต่เราก็ยังชนะ
โอ้ก็น่ารำคาญมันนะของเต็มอ่ะโอ้เจ็บเลย
เออแหมมันของเธอเต็มคนเดียวแล้วไงเขาก็เต็มเหมือนกัน โมา
เป็นคนเดียว
เดี๋ยวเราจะมาเลือกชุดที่โหดที่สุดนะคะทุกคนที่จะไปไฟกับ Wither นั่นเองเฮ้ยใส่ชุดอะไรดีอะประเด็นนี่คือไม่มีชุดอะไรเลย <laughs> ชุดไม่ค่อยดีเลยอะโอเค เรามาเจอกับบอส Wither กันเลยดีกว่านะครับอ๋อมาแล้วโอเค
โอ้
มาแล้วมาแล้วเข้ามาตีดิเข้ามาตีทำไมไม่เข้ามาตี
เขารู้ว่ามันจะระเบิด
<laughs> ใช่เปล่าว้า
เออ
ว
เออ หลบเฮ้ย
ไปแล้วครับจังหวะนี้โอเคจะจัดการได้หรือเปล่าครับผมอ่า
เออ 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 เออ
เธอต้องรอดเท่านั้นนะจ๊ะถ้าเธอไม่รอดก็คือเธอแพ้นะจ๊ะ
เออ เออ เออเอ๊ย เอ๊ยเอ๊ยเออ
เฮ้ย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 ทำไมเขาโหดจังอ่ะไม่เจ็บเลยเหรอ
เออ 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 ไม่โดน <laughs>
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโหดเกินล่ะโหดเกินล่ะเฮ้ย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 ตอนนี้เลือด
ไม่โดน <chuckles>
Wither โอ้โหกำลังแบบตอนนี้เลือด Wither กำลังเหลือครึ่งนึงเลยทุกคนแล้วก็กำลังรีด้วยนะเนี่ยว้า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 ย จังหวะนี้ครับจังหวะนี้ครับโอเคจะทำยังไงครับอ๋อมันเป็นไอ้นี่ไงไฟไฟไฟเอาละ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 อุ้ยโอเคจะพิชิต
ทำไมตอนนั้นไม่รู้อะ
Wither ได้เหรอเนี่ยเกินของ OP เกินนะเนี่ยอุ้ยอุ้ยอีกนิดเดียว Wither จะตายแล้วค่ะทุกคนอีกนิดเดียวอุ้ย
เราด้วย <chuckles>
<laughs> อีกนิดเดียวเธอจะต้องรอดเธอจะต้องรอดเฮ้ย
เย
เฮ้
้
ยเขารอดได้ยังไงครับเนี่ยโอ้ my gosh
<giggles>
โหดเกินโหดเกินโหดเกินนะโอเคเขาชนะทุกคนใช่เธอก็ต้องทำแบบให้เราด้วยอะ
ต้องเสกให้เธอไหม
มาแล
มาแล้
้
ว
ว Wither เอ้ยมาดิมาดิครับมาดิครับต่อให้สิบตัวก็ยังได้มามา
ไปใกล้ดิ
<laughs> ล้อเล่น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 หุยเจ็บเจ็บเจ็บไม่ฉันจะต้องรอดฉันจะต้องรอดฉันจะต้องรอดกลับไปให้ได้นี่นะนี่นะอืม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 ก็มาดิครับพอดีว่าดาบผมมันโหดเกินแล้วโหสู้ไวกว่าโอเคเพิ่งเห็นเลือดตัวเองจะตายแล้วจะตายจะตายจะตายแต่ว่า
เฮ้ยทำไมดาบเธอแรงจังเลยอ่ะ แล้วเธอวิเจอร์ครึ่งหลอดเหรอ
Wither ต้องตายก่อน Wither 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 เย้ไม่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 ทำไมไม่เกี่ยวผมชนะแล้วผมชนะแล้วไม่เอาคุณเสกมาอีกทำไมเนี่ยไม่เอาผมไม่สู้แล้ว
<laughs>
ผมไม่สู้แล้วผมโดนแกล้งทุกคนเฮ้ยผมโดนอุดทางไอตัวนี้จะระเบิดไม่นะวายไอ้ไอ้ไอ้ไปแล้ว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 เฮ้ยเมื่อกี้ทำอะไรเนี่ยโอเคให้เขาออกไป
<chuckles>
<laughs> เฮ้ย มันจะเข้ามาทำไมในนี้เนี่ย
<chuckles>
เฮ้ยจะตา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 ย โอ้ยตกรัว ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายก็พอดีว่าเราก็แบบว่าชนะ Wither แล้วอะนะอืม <laughs> โห โอเคเขาเสกต้องสามตัวเลยเหรอโหดเกินโหดเกินจริงๆอะนะทุกคน
ฮ่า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 
ลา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 
ลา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 
<laughs> เย้ทุกคนเท่ากับว่าวันนี้พี่ขวัญชนะขาดลอยไปเลยจ้า เพราะว่าพี่ขวัญชนะรอบนับแร่นะคะทุกคนแล้วก็ยังชนะในรอบแบบว่าสู้กับ Wither อีกอ่ะอืมใช่พี่ขวัญมีสองแต้มแต่ว่าพี่พีมีแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นนะจ๊ะ
จ้า
เย้ โอเคค่ะทุกคนถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพี่ขวัญและก็พี่พีด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
บายบาย
ว้า ยโอ้ยมันเยอะมากโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะทำไมกู
golem มา golem มาจังหวะนี้ golem ต้องช่วยแล้วล่ะ golem ต้องช่วยเขานะ
เออ
โอ้โหระเบิดแรงมากไปแล้วจ้า